ขนส่งจังหวัดมหาสารคามเพิ่มมาตรการคุมการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ตั้งจุดคัดกรองเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิผู้มาติดต่อราชการพร้อมให้คำแนะนำในการป้องกันแก่ประชาชนค่ะ นายธีรนัย นบตะลุง ขนส่งจังหวัดมหาสารคามได้เพิ่มมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและบุคลากรของหน่วยงานโดยได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เพิ่มมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโดยจัดให้มีจุดคัดกรองประชาชนผู้มาติดต่อราชการเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิประชาชนก่อนเข้ามาติดต่อราชการภายในอาคารเป็นประจำทุกวันพร้อมให้คำแนะนำในการป้องกันไวรัสโควิด -19 แก่ประชาชนทั้งนี้หากพบประชาชนที่มีอาการต้องสงสัยเข้าข่ายอาการโรคดังกล่าวจะประสานกับหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่โดยเร็วสำหรับอาคารสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกได้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคในพื้นที่ที่ให้บริการภายในสำนักงานทุกวันโดยเฉพาะจุดที่มีการสัมผัสบ่อยครั้งเช่นเคาน์เตอร์บริการที่จับประตูที่จับราวบันไดเป็นต้นและจัดให้มีสบู่ในห้องน้ำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือที่เคาน์เตอร์ให้บริการจุดประชาสัมพันธ์นอกจากนี้ได้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการขนส่งด้วยรถสาธารณะให้ทำความสะอาดตัวรถเป็นพิเศษด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทั้งก่อนและหลังการให้บริการเน้นพื้นผิวที่ผู้โดยสารสัมผัสบ่อยๆเช่นที่จับประตูที่จับเหนือหัวเบาะนั่งที่เท้าแขนสวมหน้ากากอนามัยขณะให้บริการตลอดเวลาและควรล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆหากพบว่าตัวเองหรือผู้โดยสารมีอาการเสี่ยงแนะนำให้ไปพบแพทย์ทันทีค่ะ